งำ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 อ้าว เมาหนักกว่าเดิมอีก ตายแล้วผมตายแล้วโอ้ต้องมานั่งคุยขยะนะครับโหต้องทำใจหน่อยนะครับอยู่ในยุคประยุทธ์นะครับ ประชาชนก็เดือดร้อนเมื่อไหร่จะลาออกสักทีวะ นะครับ โอ้โหเมาแบบเมาจริงจังอะ ถนนโอ้ยจะถนนบิดเบี้ยวโอ้ยชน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  ไอ้เหี้ยรถเบี้ยว รถเบี้ยวรถเบี้ยว นี่ครับ ขับอยู่ในเมืองก็ เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ ไม่ตกแมปนะโอเคผมโอ้โหสั่งเมาแล้วครับเป็นไง ลื่นไหลภาพสวย วู้ฮู้มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวโอ้ยมันจะ โอ้โห เล่นลื่นไหลภาพสวยเลยนะครับอย่าดูถูก i3 เลยนะครับน้องๆ i7 เลยครับผม นี่ครับโอ้โหภาพสวยมากสมจริง โอ้โหดูตัวเลขดูตัวเลขโอ้ โอ้เสาไฟเสาไฟ ชิบหายตำรวจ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 
โอ้โหเมาไปเลยนะเราอ่ะแอลกอฮอล์35%เนี่ย
โอเคผมเห็นไหม frame rate 130 เฟรมอ่ะ140 เฟรมอ่ะแค่ 3 นะครับ นี่ครับปรับ ultra ก็ยังที่ 60-70 เฟรมนะครับ ก็ยังถือว่าลื่นอยู่นะ โอ้ลื่นๆครับเห็นไหมเมื่อกี้ frame rate 64 เฟรมนิ่งๆเลยอ่ะ นี่ครับเห็นป่ะ56 57 เฟรมโหเสถียรนะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับ adpok ก็จะพาเพื่อนๆมาจัดสเปคคอมกันเลยนะครับก็งบจะอยู่ประมาณ 20,000 บาทนะครับมีหลายคนขอมากันเยอะเลยนะครับว่าอยากดูงบ 20,000 บาทจะได้ประมาณไหนวันนี้adpok ก็พามาจัดสเปคคอมให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่ามีสเปคคอมอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของ CPU นะครับจะเป็น i3 Gen 10 นะครับบอกเลยว่า i3 Gen 10 เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเอ๊ะแค่ i3 มันจะแรงเหรอจริงๆแล้วเนี่ย i3 ทุกวันนี้นะครับมันแรงพอๆกันกับ i7 เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเลยนะครับบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่แรงนะเดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้กันเลยดีกว่าว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับต่อมาในส่วนของการ์ดจอที่เราใช้นะครับก็จะเป็นการ์ดจอ GTX 1050 Ti 4 GB นะครับแต่บอกเลยว่าการ์ดจอตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการ์ดจอที่เคยผลิตมาแล้วแต่เขาผลิตขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะทดแทนการ์ดจอที่มันขาดตลาดนะครับก็ยังสามารถเล่นเกมได้เร็วแรงอยู่นะครับสามารถทำเฟรมในเกม PUBG เนี่ยได้ประมาณ 130 เฟรมเลยเกม GTAVFiveM เนี่ยปรับ Very High เนี่ย frame เนี่ยประมาณ 60-70 เฟรมเลยนะครับเล่นเกมอย่างลื่นไหลเลยแหละนะต่อมาในส่วนของเมนบอร์ดก็เป็นเมนบอร์ดเริ่มต้นนะครับสามารถใส่ SSD M.2 ได้ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับในงบประมาณนี้ก็จะมีแรมคอมพิวเตอร์ให้เราด้วยนะครับจริงๆมันก็ต้องมีแรมอยู่แล้วนะครับแต่ความจุแรมเนี่ยมันก็จะเป็นแรม16 กิกเลยนะครับช่วยให้เราสามารถทำงานอะไรอย่างพร้อมกันได้อย่างลื่นไหลหรือว่าเวลาเราเล่นเกมนะครับก็ช่วยให้ frame rate มันนิ่งขึ้นนะครับลดการ lag ลดการกระตุกนั่นเองนะครับก็ ถือว่าใช้งานเผื่ออนาคตอีกยาวๆเลย โดยที่เราแทบจะไม่ต้องเพิ่มแรมเลยนะครับ เพราะว่าแรม 16 กิกเนี่ยก็เพียงพอแล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวแรมเนี่ยเป็น RGB สวยงามอีกด้วยนะ ต่อมาในการลง Windows ลงเกมนะครับ ก็ให้เป็น SSD ความจุ 480 กิกเลยนะครับ ลงได้หลากหลายเกม เก็บได้หลากหลายไฟล์ โหลดเกมไว โหลดโปรแกรมไว ลด lag ลดกระตุกขณะเล่นเกมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น SSD ที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะ ต่อมาในส่วนของ Power Supply เป็น Power Supply 650 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าจ่ายไฟเพียงพอต่อการจัดสเปคคอมในวันนี้นะครับ ในอนาคตถ้าอยากอัพเป็นการ์ดจอ RTX 2060 3060เนี่ยผมจะให้เปลี่ยน Power Supply นะครับ แต่ถ้าใช้เป็น 1650 1650 Super 1660 เนี่ยนะครับ ก็ยังถือว่ายังพอใช้ได้อยู่กับ 610 วัตต์นะครับ ในส่วนของเคสคอมพิวเตอร์นะจะเป็นเคส RGB สามารถปรับไฟได้หลากหลายโหมดเลยนะครับ นี่ด้านข้างจะเป็นกระจก tempered glass นะครับ แต่ผมไม่ได้เอามาแปะไว้เนาะ ก็จะสวยงามมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของ ตัวรับ Wi-Fi 5G ผมก็แถมให้ด้วยนะครับ สามารถรองรับ Wi-Fi ความเร็วสูงสุดประมาณ 200 เมกเลยนะงบประมาณเนี้ยนะครับจะอยู่ช่วงประมาณ 20,000 ถึง 21,000 นะครับขึ้นอยู่กับราคาตลาดตอนนั้นๆนะครับ แล้วก็ถ้าเอาจอด้วยจอ 24 นิ้วนะครับ ก็บวกไปอีกประมาณ 4,000 บาท ก็ ตกแล้วมันจะอยู่ราวๆ 24,000 ถึง 25,000 นะครับ คือถ้าเอาครบชุดเนี่ยผมก็จะแถมเมาส์คีย์บอร์ดด้วยนะครับ เมาส์คีย์บอร์ดจะเป็นตัวไฟ LED นะครับ ก็จะเป็นไฟ LED จะไม่ใช่ตามด้านหน้าของเพื่อนๆนะ ด้านหน้าจะเป็น option เสริมนะครับ ถ้าไม่มีหูฟังนะครับ เราก็จะแถมหูฟัง gaming ให้ด้วยนะครับยังไงก็แจ้งมาด้วยแล้วกันว่ายังไม่มีหูฟังครับ ก็บอกไอ้ป๊อกได้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าสเปคคอมวันนี้จะเล่นเกมได้เร็วแรงแค่ไหน เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลย เอาละครับเราก็มาลองเล่นเกม GTAVFiveM กันเลยนะครับ กับสเปคที่ผมบอกไปก็คือ i3 Gen 10 การ์ดจอ GTX 1050 Ti RAM 16 GB บอกเลยว่าเล่นเกม GTAVFiveM ได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมทั้งหิวข้าวนะครับ แล้วก็หิวน้ำเดี๋ยวเรามา ดูกันว่าผมมี ข้าวกับน้ำเหลือไหมโอ้ยมีแต่วอดก้า เอาขนมปัง มีขนมปังให้กินอยู่นะครับ กินครับงำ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 แล้วก็อะไรเนี่ย โมฮิเตะเอากินไป เอาเฮ้ย เมาเฮ้ย <laughs> มันไม่ใช่น้ำเหรอเอาวอดก้าวอดก้าวอดก้ามันใช่น้ำปะนี่เอากินกินกินตายไปเนี่ย งำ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 เอา เมาหนักกว่าเดิมอีก ตายแล้วผมตายแล้ว โอ้ โอ้ไม่นะเดี๋ยวเราจะไปมินิมาร์ทกันดีกว่านะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูการปรับตั้งค่ากันดีกว่านะครับ การปรับตั้งค่าตอนนี้เป็น Full HD การตั้งค่าส่วนใหญ่ปรับเป็น Very High High เลยนะครับ ก็ถือว่าปรับสูงเลยแหละ ภาพสวยเล่นเกมลื่นไหล frame rate มุมซ้ายบนนะครับ 50-60 เฟรม ตอนนี้คนก็ เยอะอยู่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมแล้วก็แบบมีเอฟเฟกต์เมาเหล้าด้วยนะครับ ดูครับ ยังเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลครับผม อันนี้ทำอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่มีข้าวกินแล้วเปล่าต้องมานั่งคุ้ยขยะนะครับโหต้องทำใจหน่อยนะครับ อยู่ในยุคประยุทธ์นะครับ ประชาชนก็เดือดร้อนเมื่อไหร่จะลาออกสักทีวะ นี่ครับลื่นไหลลื่นไหล เดี๋ยวทีนี้เราจะไป มินิมาร์ทกันดีกว่านะครับ ผมจะรอดหรือเปล่าเนี่ยเมาแล้วขับเนี่ย น้องๆอย่าเอาตามอย่างนะครับเดี๋ยวผมไปมินิมาร์ทก่อน
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ผมไม่ได้แวะมินิมาร์ทนานแล้วนะครับเพื่อนๆมันอยู่ไหนวะ
อ๋ออ่าฮะ
ผมขอดูก่อนนะครับมินิมาร์ท
มาคนเดียวเหรอฮะ
ใคร มาแอบจีบกันแถวนี้วะ
โอเคฮะ
ปั๊มเชลเหรอปั๊มเชลเป็นมินิมาร์ทเหรอนี่ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ โอ้ไกลไกลไม่เอาไม่เอาแถวนี้ล่ะ
สวัสดีฮะ
ใกล้ใกล้ใกล้ใครมาหมดดีแถวนี้วะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ไหนอ่ะ ทำไมเสียงน่ารักจังอยู่ไหน นี่เหรอ ฮะแอบฟังก็คุยกันดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับเราไม่มีไมค์เราไม่ได้ใส่ไมค์ไว้นะครับ ไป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 ทำธุระของเราดีกว่าครับเพื่อนๆการ์ดจอทำงานเต็มที่นะบอกเลยว่าลื่นไหลผมอุณหภูมิการ์ดจอก็อยู่ที่ประมาณ60องศาเย็นๆเลยครับผม นะครับ50-60 เฟรมโอ้ชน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  ไปซื้อน้ำกินก่อนครับเดี๋ยวตาย ปั๊มนี้มีมินิมาร์ทให้เราปะเนี่ย โอ้เดี๋ยวสิเมาขนาดนี้ผมยังขับรถได้นะ น้ำมันไม่หมดสักทีรถคันนี้ อ้าว เข้าไม่ได้สักงั้นนะ เป็นครับเพื่อนๆ เล่นลื่นไหลไหม นี่ปะเออนี่ไงนี่แหละมั้งมินิมาร์ทตะกร้าสีเขียวนี่ ไปครับ โอ้โหเมาแบบเมาจริงจังอะ ถนนมันโอ้ยจะมีถนนบิดเบี้ยวโอ้ยชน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  ไหนว่ามินิมาร์ท โอ้ยมองไม่เห็น นี่เหรอ โอเคเจอแล้วเซเว่น เราต้องซื้อน้ำมากักตุนไว้นะครับช่วงนี้ยุคโควิดด้วยเนี่ย ต้องกักตุนครับกักตุน แล้วเจ๊ขอกินน้ำหน่อยไม่เอาน้ำเหล้านะ นี่ กินโค้กไหมกินโค้กเพื่อความสดชื่นครับช่วงนี้อากาศร้อนเอาสักหน่อย2 ขวดแล้วก็น้ำเปล่าเอาเยอะๆเลยครับขี้เกียจแวะบ่อย นี่ขนมปังสัก10อะไรเนี่ย ปึ้ง ปึ้งปึ้งเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเสียงอะไรแตก ไปไหนแล้ววะ เรามากินโค้กกันดีกว่าครับ อากาศร้อนๆงี้ เฉาก๊วยชากลางลาว สดชื่น อีกขอน้ำเปล่าดีกว่าครับแก้แห้งแก้แห้ง นี่ครับการหยิบจับไอเทมต่างๆนะทำได้อย่างลื่นไหลเลย ครับไหนๆแล้วก็เอาให้มันเต็มครับ เต็มยัง ยังไม่เต็มอีกอ่ะ จะกดครับ แถบซ้ายล่างนะครับโอเคแค่นี้แหละ ไปครับ แล้วมันเมื่อไหร่จะหายเมาวะ มันนานกันไปแล้วเนี่ย เมาจริงเมาจังด้วยนะครับ โอ้กดผิด ผมดูสิเสื้อแม่งเรืองแสงเลย โอ้ โอ้โอ้ภาพซ้อนภาพซ้อน แต่รู้สึกว่าเหมือนมันจะหายแล้วมั้งนี่ หรือเปล่าวะไอ้เหี้ยรถเบี้ยว <laughs> รถเบี้ยวรถเบี้ยว นี่ครับ ขับอยู่ในเมืองก็เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ ไม่ตกแมปนะโอเคครับผมโอ้โหสั่งเมาแล้วครับเป็นไง ลื่นไหลภาพสวยวู้ฮู้มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวโอ้มันจะ โอ้โห โอ้โห รถผมเร่งไม่ขึ้นเลย โหควันขึ้นเลย เร่งไม่ค่อยจะออกด้วย นะครับ จะรอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยควันดำแล้วควันดำแล้ว เห็นไหมครับ เล่นลื่นไหลภาพสวยเลยนะครับอย่าดูถูก i3 เลยนะครับน้องๆ i7 เลยครับผม นี่ครับโอ้โหภาพสวยมากสมจริง โอ้โหดูตัวเลขดูตัวเลขโอ้ โอ้เสาไฟเสาไฟ ชิบหายตำรวจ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  ไปแล้วกู ตามไหมวะตามไหมวะ โอเคครับผม GTAVFiveM ก็จะประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าเล่นเกมลื่นๆเลยถ้าอยากลื่นกว่านี้ก็แนะนำปรับสัก กลางๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อเกมต่อไปกันเลยครับผม
อุ้ย
อะไรของมัน
ความเร็วเกินนะครับ
โอ้ตำรวจ
เหรอครับ
เดี๋ยวผมบอกกันก่อนครับ
เฮียครับความเร็วเกินนะครับ ขออนุญาตตรวจบัตรก่อนนะครับ
แป๊บ ผมโดนตำรวจจับแล้วไม่รอด
โอ้โหเมามาเลยนะเราอ่ะแอลกอฮอล์35%เนี่ย
นะครับเราก็มาเล่นเกม PUBG กันต่อเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับเกม GTAVFiveM ที่ผมพาเล่นไปแบบว่าเล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกับเกมนี้กันดูว่าจะเล่นได้ประมาณไหนจะได้สักกี่เฟรมกันนะครับ บอกเลยว่าสเปคนี้ก็ในปี 2021 ก็ยังแรงอยู่นะครับกับ GTX 1050 Ti ช่วงนี้การ์ดจอราคาแพงเราก็เล่นตัวนี้ไปก่อนครับอนาคตค่อยอัปเกรดเป็น 1650 1660 1660 Super ก็ได้ครับผมเพราะว่า i3 70 เนี่ยใส่การ์ดจอตัวแรงๆได้เลยนะครับหรือว่าจะใส่ RTX 3060 ก็ยังพอไหวนะครับ แต่ถ้าเครื่องนี้จะอัปเกรดไป3020เนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยน supply ด้วยนะครับเอาสัก650วัตต์แบบวัตต์ เต็มนะครับพวกงบประมาณ 1,500 ถึง 2,000 อ่ะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็น850มันเป็น610วัตต์แบบเริ่มต้นนะครับจะไม่เหมาะกับการ์ดจอที่กินไฟหนักๆนะครับ โอเคผมเห็นไหม frame rate 130 เฟรมอ่ะ140 เฟรมอ่ะแค่ 3 นะครับ กำลังค่า Full HD Very Low นะครับเนี่ยงบประมาณ 20,000 ก็ได้แล้วครับคอมเล่นเกมคู่กับจอ 114 เฮิร์ตซ์ถ้าเอาจอ 114 เฮิร์ตซ์ด้วยเนี่ย ราคาก็อยู่ประมาณ 25,000 นะครับก็ ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับการ์ดจอทำงานเต็มที่นะครับ 99% เลย CPU ทำงานประมาณ 40% นี่ เป็นไงครับเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลเลย นี่ครับ เห็นไหม สบายครับผมหลายคนยังไม่ไว้ใจกับ Core i3 นะครับนี่ครับ i3 ทุกวันนี้คือแบบแรงลื่นเลย นี่ ทีนี้ มาลองปรับสุดกันบ้างดีกว่าว่าเอ๊ะมันจะไหวหรือเปล่ากับสเปคนี้ PUBG มาลองดูกันครับ ลองกันให้เห็นกันไปเลย เล่นได้ลื่นไหลมากนะครับ Ultra นี่ครับปรับ Ultra ก็อย่างที่ 60-70 เฟรมนะครับ ก็ยังถือว่าลื่นอยู่นะ เนี่ยครับ ใช้กับจอ 75 เฮิร์ตซ์ได้นะ ขึ้นอยู่แล้วครับว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบการปรับแบบไหน ลื่นแทบจะทุกค่าเลยนะครับ มีปืนอะไรให้เราลองทดสอบบ้างบอทหายไปไหนมันเนี่ยบอท นี่ เป็นไงล่ะครับกับเกม PUBG ถือว่าเป็นสเปคที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ในยุคแบบนี้ เอามาลองยิงปืนนี้กันดู โอ้ลื่นๆครับเห็นไหมเมื่อกี้ frame rate 64 เฟรมนิ่งๆเลยอ่ะ นี่ครับเห็นป่ะ56 57 เฟรมโหเสถียรนะครับ ถือไปเล่นเนี่ยบอกเลยว่า ติดใจลื่นไหลแน่นอนนะครับ เล่นเกมก็ได้เรียนออนไลน์ก็ได้ตัดต่อวิดีโอก็ได้นะครับสามารถ stream ได้อีกด้วยนะครับเพราะว่า CPU เนี่ยกินไปประมาณ 30% เองนะครับยังสามารถเอาไป live stream ได้อีกด้วยนะครับเพราะว่าแรมก็เยอะด้วยนะถือว่าใช้งานหลายๆอย่างพร้อมๆกันได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับกับเซตนี้ผมให้ดู2เกมคร่าวๆแล้วกันนะเพราะว่าช่วงนี้ฮิตๆเลยก็จะมี2เกมว่าอยากให้รีวิวเกมไหนเพิ่มเติมก็แจ้ง adpok ได้เลยนะครับส่วนถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้กับเพจ adpok เลยนะครับชื่อเพจ adpok หรือว่าจะ add มาใน LINE ก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวจะขึ้น LINE ไว้นะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยยังไงก็ถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้เลยครับผมบ๊ายบาย